ผู้ชายคนนี้แค่ดื่มน้ำจากโอ่งในบ้านของตัวเอง แต่กลับทำให้สาวงามข้างๆตกตะลึงตาค้าง เธอจำได้ทันทีว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน แค่หยดเดียวก็สามารถทำให้ผู้ฝึกตนระดับจักรพรรดิวรยุทธวรวงศ์ขั้นได้ แต่ใครจะคิดว่าผู้ชายคนนี้กลับเอามาใช้เหมือนน้ำประปา แถมยังจะเอามารดผักสวนครัวในบ้านอีก เพียงเพราะเขาอยู่แต่บนเขา ไม่สนใจเรื่องราวทางโลก จึงไม่รู้เลยว่าตัวเองมีร่างกายแบบเซียนตั้งแต่เกิด นึกว่าเป็นคนธรรมดาไร้วิทยายุทธ์ วันๆเอาแต่ปลูกผักกับหลบอยู่ในบ้านสวนนอน จนกระทั่งคู่หมั้นเดินทางมาถึงที่นี่เพื่อจะ ถึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา ไม่เพียงแต่ซ่อนเร้นจิตสังหารเอาไว้ทุกเมื่อเชื่อวัน แม้แต่ตะเกียงน้ำมันที่ใช้ในบ้าน กลับกลายเป็นเทียนสวรรค์โบราณ จอบที่ใช้ขุดดินก็คือขวานเปิดฟ้า แถมที่หนักกว่านั้นไม้ตากผ้านั่นคือกระบองปราบวิญญาณ เธอจึงด่ากราดว่าผู้ชายคนนี้แกล้งทำเป็นอ่อนแอ ของวิเศษพวกนี้เก็บไว้ที่บ้านได้แท้ๆ แต่กลับแสร้งทำเป็นชาวนาไร้วิทยายุทธ์ แต่ผู้ชายคนนั้นฟังไม่รู้เรื่องเลย ตอนที่เขาลุกขึ้นยืนเพื่ออธิบาย ของวิเศษรอบๆตัวเขากลับถูกปราบลงในพริบตา คราวนี้คู่หมั้นของเขาถึงกับตะลึง ยืนนิ่งพูดไม่ออก ส่วนผู้ชายคิดว่าเธอชอบผ้าที่ตากไว้ เลยตัดสินใจยกให้เป็นของขวัญ เมื่อได้รับของขวัญราคาแพงขนาดนี้ คู่หมั้นสาวก็ประกาศทันทีว่าจะไม่ถอนหมั้นแล้ว แต่ไม่คิดว่าผู้ชายจะไม่ยอมเด็ดขาด ถึงขั้นฉีกหนังสือสัญญาแต่งงานทิ้ง เพราะเขาได้ยินพี่สาวร่วมสำนักพูดว่าเขามีคู่หมั้นตั้งหกคน และแต่ละครอบครัวก็ล้วนเป็นตระกูลใหญ่ในยุทธภพ พอรู้ว่าเขาเป็นแค่ชาวนาในหมู่บ้าน ทุกคนต้องมาขอถอนหมั้นแน่ ดังนั้นเขาจึงเตรียมใจไว้แล้ว แต่